การเสีย สาม ประตูเครดิตคือเวสต์แฮมกับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง การเสียประตูที่ต่อเนื่องมาจากกองกลางที่ลงมา cover ไม่ทันจริงหรือไม่ ทั้งหมดติดตามได้ใน ตามหงส์ลงสนามกับบีแหลมสิงห์ บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ บีแหลมสิงห์ทีวีครับทาง YouTube Channel นะครับ กลับมาเจอกันเป็นประจำครับ กับตามหงส์ลงสนามนะครับ ในสัปดาห์นี้นั้นมาช้าไปนิดนึงนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยโอ้โหงานลุงลังกันดีเหลือเกินครับ เพราะว่าผลบอลเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลของฟุตบอลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับนี่คือการพ่ายแพ้นัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นการแพ้เป็นทีมสุดท้ายของวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ หลังจากที่ผ่านมา สิบเอ็ด นัดของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ การเสีย สาม ประตูครับ เครดิตแน่นอนที่สุดครับ เกมนี้คงต้องยกให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดมอร์มานะครับ เดวิดมอยซึ่งระบบมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ชัดเจน แล้วเราถ้าย้อนกลับไปตอนนี้เหมือนกับว่าพี่มอยส์แกเนี่ยนะครับ แกกำลังจะได้ทีมที่คล้ายๆกับเอเวอร์ตันเมื่อสัก สิบ ปีก่อน ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เวสต์แฮมกำลังเข้าฝักแล้วก็เล่นได้อย่าง มั่นใจนะครับ มั่นใจมากจริงๆนะครับ ลงตัวมากโดยเฉพาะคู่มิดฟิลด์นะครับเดคลันไรซ์กับทางโทมัสซูเซกแล้วก็ สาม ตัวบนนะฮะ สาม ตัวล่างไม่เกี่ยวนะฮะ มี สาม ตัวบนนะครับ นั่นก็คือปาโบฟอร์นาวนะครับไซด์เบนรามาแล้วก็จารอดโบเวนรวมไปถึง Man of the Match ในใจผมประจำเกมนี้นะครับ ถึงแม้ว่าสกอร์อาจจะไม่เกิดที่เขาครับ แต่ว่าสร้างความจุกจิกกวนใจลำบากใจซะเหลือเกินครับ นั่นก็คือมิคาเอล อันโตนิโอนะครับ เครดิตสำหรับผู้ชนะนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ขณะที่การพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับ หลายคนอาจจะได้ดูไฮไลท์ของการแข่งขันนัดนี้ไปแล้ว ก็ผ่านทาง บีแหลมสิงห์ทีวีนี่ก็มีให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้เราคงจะพูดถึงประเด็นที่น่าจับตาครับ นั่นก็คือเรื่องของการเสียประตูที่ต่อเนื่องของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลไม่ใช่ว่าเพิ่งเสียประตูในเกมนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่า จะไปโทษคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแล้วก็จะบอกว่า เอ๊ะ จอร์จินโญ่ ไวนาดุมได้ทิ้งแผลอะไรไว้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือจุดที่จอร์จินโญ่ ไวนาดุมเคยเล่นเอาไว้ก็คือการวิ่งมาแล้วก็ recover ให้เพื่อนนะครับ มา cover ตำแหน่งต่างๆในสไตล์การเล่น box to box play นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อไวนาดุมเนี่ยออกไป คือจริงๆแล้วคล็อปเนี่ยได้หาวิธีทำไว้ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้ว เพียงแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าแผงหลังเนี่ยเจ็บไปแล้วทำให้มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมั่วไปหมดนะครับ มั่วไปหมดแล้ว box to box แบบใหม่เนี่ยทำให้เราคิดถึงฮาเวียร์เลียตแล้วก็นาบีเกต้านะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า สิบเอ็ด เกมลิเวอร์พูลจะใช้กองกลางถึง เก้า ชุดด้วยกันนะครับในการลงสนาม เมื่อมันแบบนี้เนี่ยทางแก้ที่คล็อปเนี่ยทำเอาไว้ นั่นก็คือการเล่นในระบบ high line นะครับ ก็เริ่มอย่างปีก่อนอย่างที่บอกครับ มันเล่นไม่ได้เพราะว่าปีนี้กองกลางดันมาเดี้ยงเยอะอีก ถ้าพาท่านย้อนกลับไปครับ ก็คือปี สิบเจ็ดถึงสิบแปด เนี่ยลิเวอร์พูลมีปัญหาตรงที่ผู้รักษาประตูจำได้นะครับ ที่สลับเอาซิมงมินโยเล่กับทางลอริสคาริอุสแบบโชคโชนเลย สลับกันแบบโชคโชน มั่วไปหมดจนทั้งแผลสุดท้ายเนี่ยมันไปเปิดที่เคียฟนะครับที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อสามใน ยู ซี แอล Final นะครับพอถึงฤดูกาลที่แล้วครับ สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปราการหลังดันมาเจ็บอีกนะครับนั่นก็คือการบาดเจ็บหนักครับของเวอร์จิล ฟานไดค์นะฮะแล้วก็ทำให้หลายๆคนก็ดันมาเจ็บต่อกันเลยครับทั้งโจโกเมสเชลมาติปนะครับและตอนนั้นทีมก็ขายเดยานลอฟเลนไปแล้วก็ทำให้ต้องโอ้โหไปดึงมามั่วหมดเลยครับอย่างเบนเดวิสดึงมาก็ไม่ได้ใช้เสียตังค์นะครับโอซานคาบักยืมมาก็เพราะว่ามันหาใครไม่ได้แล้วก็บริหารผิดพลาดเหมือนกันสำหรับทีมซื้อขายแล้วก็สุดท้ายใช้แนทฟิลิปซึ่งใจได้ครับแต่ว่าฝีเท้านั่นคงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับและพอมาฤดูกาลนี้มามีปัญหาที่แผงมิดฟิลด์นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับทีนี้จุดสำหรับเกมนี้นะครับผมมองว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับผมเข้าใจแฟนฟุตบอลว่า ต้องการผลลัพธ์เข้าทางตัวเองนะครับแล้วก็เข้าใจแฟนฟุตบอลว่าถ้าไม่ใช่ทีมตัวเองแล้วบางทีไม่ได้ชมเกมผมในฐานะที่ต้องทำงานในจุดนี้นะครับทั้งเป็นผู้บรรยายเองแล้วก็ชอบดูฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ผมติดตามนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าฟอร์มมิใช่เพียงแต่เวสต์แฮมที่เข้าฟอร์มเข้าฝักแบบสุดๆนะครับลิเวอร์พูลก็อยู่ในฟอร์มที่ดีเช่นเดียวกันนั่นก็คือเกมรุกแต่ว่าเกมรับเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็สุดท้ายแล้วสกอร์มันออกมาอย่างที่เห็นแล้วก็มันโชคโชนดีเหลือเกินนะครับสงครามแดนกลางสงครามลูกกลางอากาศแล้วก็เป็นเป็นชัยชนะของขุนค้อนเวสต์แฮมนะฮะ ก่อนเกมเนี่ยลิเวอร์พูลได้ผลลัพธ์ที่ดีอยู่เสมอครับในการมาเยือนที่ลอนดอนสเตเดียมรวมไปถึงนู่นเลยนะฮะอาจจะเป็นที่โบลินกราวด้วยซ้ำลอนดอนสเตเดียมแห่งนี้เนี่ยลิเวอร์พูลมาห้าปีหลังเนี่ยชนะไปสี่ อันนี้ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับแต่การที่ ได้ประตูจากการสวนเร็วทุกปีและสังเกตนะครับว่าลิเวอร์พูลมาเล่นที่เนี่ยได้ประตูจากการสวนเร็วและเป็นประตูที่สวยๆทั้งนั้นนะครับทั้งการที่ ทะลุเข้าไปยิงของออกเล็กชัมเบอร์เลนเมื่อสองปีก่อน ปีที่เป็นแชมป์นะฮะหรือจะเป็นเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ต่อกัน เจ็ดจังหวะนะครับเจ็ดจังหวะจากการที่เสียลูกเตะมุมแล้วก็สุดท้ายในชากิรีเปิดไปให้กับคือเทรนต์โยนยาวไปให้กับชากิรีแล้วชากิรีก็ต่อให้ซาร่ายิงเข้านะครับ ทีนี้กลายเป็นเวสต์แฮมเองเนี่ยเขาก็ต้องคิดมาเหมือนกันว่าไอ้เรื่องของเขามีบทเรียนนะครับในเรื่องของการจะโหมบุกหรือเปล่าการเปิดหน้าลายใช่ไหม ครั้งนี้เราจะเห็นว่าเวสต์แฮมไม่มีการเปิดหน้าลายเลยนะครับลายนี่ไม่ใช่ตื่นดึงนะคนละอันกันนะครับ แล้วก็ พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเล่นเกมรับนะครับแต่ลิเวอร์พูลเองต่างหากที่บีบจนพวกเขาเนี่ยต้องไปเล่นเกมรับนะครับในช่วงที่เวสต์แฮมเนี่ยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ไอ้ประเด็นที่ เข้าประตูลูกแรกถูกถกเถียงเยอะมากว่าผู้รักษาประตูควรที่จะต้องอ่า ถูกถูกปกป้องมากกว่านี้หรือเปล่านะครับมันอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับหลายคนก็บอกว่ามันอยู่อยู่สองอย่างฮะก็คือดุลพินิจกับดุลพินิจนะฮะอยู่ที่ผู้ตัดสินเนี่ยจะเลือกอะไรปรากฏว่าในเกมเนี่ยเขาเลือกมองในช็อตตัวหน้าก็คือออกบอนนาที่อยู่ข้างหน้าของอลิสันเบเกอร์ นะครับภาพนี้ถูกฉายเป็น replay เยอะมากในช่วงของการถ่ายทอดสดนะครับเราจะเห็นว่าการลอยตัวขึ้นไปเซฟของอลิสันเนี่ย ถูก ถูกรบกวนก่อนจากตัวหลังแต่ผู้ตัดสินเนี่ยดูตัวหน้าเป็นหลักก็คือออกบอนนานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นมันมีอันโตนิโอก็เข้ามารบกวนคือถ้าผู้รักษาประตู ที่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นผู้รักษาประตูลักษณะที่ว่าโหดๆหน่อยเนี่ยอาจจะกระโดดเข้าไปใส่หรือว่าแกล้งล้มไปเลยนะฮะก็ก็มีนะครับแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็ได้ประตูไปมุมมองผู้ตัดสินเขามองว่าลูกนี้ มันเบาไปนะฮะเดาเลยว่ามันเบาไปนะฮะแล้วก็ที่จะเป่าฟาวล์แล้วลูกมันเข้าประตูไปด้วยนะครับมันก็สองส่วนในกัน วี อาร์ บอกว่าไม่ฟาวล์จะให้ทำยังไงนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลายอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากของลิเวอร์พูลที่ที่ต่อบอลแล้วเข้าไปบดขยี้เวสต์แฮมหลังจากที่เสียประตูไปในนาทีที่สามนะครับ คือผมมองว่ายี่สิบนาทีแรกเนี่ยเป็นยี่สิบนาทีของออกบอนน่าเลยนะครับเพราะว่าออกบอนน่าแกมีส่วนที่ทีมได้ประตูจากนั้นแกโดนซาร่าหลอกจนเจ็บเข่าเข่าบิดไปเลยนะโดนโมเมดซาร่าล็อก ล็อกเสียเด็กอะลูกนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายมาโดนศอกของดิโอโชต้าแตกเข้าไปอีกโอ้โหทีนี้เล่นไม่ได้เลยไอ้โดนเข่าบิดยังพอเล่นได้นะครับอย่างไรก็ดีนะครับการเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กของเวสต์แฮมเนี่ยมันมันไม่ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของเกมเครกดอลสันนักฟุตบอลที่ไม่มีความลับอะไรหลงเหลืออยู่แล้วเนี่ยนะครับได้ลงมาปีที่แล้วก็เป็นแกเป็นตัวจริงสำหรับดอลสันนะครับคราวนี้แกก็เปลี่ยนลงมา ผมว่าช่วงหนึ่งที่ที่เวสต์แฮมลงมาเล่นเกมรับเยอะๆเนี่ยเป็นการพวกเขาซื้อเลยนะครับซื้อการเล่นในแผง มิดฟิลด์นะครับเอามิดฟิลด์เนี่ยตันเข้าไว้ คือปิดไม่ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเจาะเข้าตรงกลางได้เลยแล้วก็บีบให้เล่นหน้ากว้างนะครับเล่นทางกว้างช่วงนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นสามแผนนะครับมีแผนหนึ่งที่ผม แผนหนึ่งก็คือปกติก็คือ เดินเครื่องตามปกติคือ สี่ สาม สาม แนวขึงๆ เพราะว่ามันแน่นไปหมด ขณะเดียวกันแผนที่สองก็คือเอาจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยออกไปพิงด้านขวาสุดนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เป็นลูกปัญหาเช่นเดียวกันที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยโดนแอรอนเครสเวลงัดลูกนั้นว่ามันควรจะเป็นใบเหลืองแก่ๆหรือเปล่านะครับ ลูกนั้นก็ก็หนักหนา แต่มันมีหลายเคสเลยที่ผู้ตัดสินทั้งให้แล้วก็ไม่ให้ นี่คือคือจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่ที่บอกแล้วครับว่ามันอยู่ที่เขาจะตัดสินออกมาแบบไหน มุมมองผู้ตัดสินนี่สำคัญ เพราะสุดท้ายแล้วต่อให้คุณมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มากมายนะครับ สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของ human นะครับ แล้วก็ human error จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับช่วงนั้นที่ที่บอกว่าเป็นแผนหนึ่งที่ผม เห็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะประหลาดใจ แล้วเล่นนานมากคือบีบเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเนี่ยมาอยู่ตรงกลางอีกคนหนึ่งมาออกบอลร่วมกับฟาบินโญนะครับ คือออกบอลขึงกับฟาบินโญเลยนะครับ แล้วก็ ในจังหวะขออภัยครับ ออกบอลเนี่ยมาขึงกับออกเล็กชัมเบอร์เลนนะครับ ถอยฟาบินโญลงมาเพื่อให้ฟาบินโญเนี่ยยืนในแนวดิ่งเดียวกับทางด้านของเวอร์จิลฟันไดแล้วก็เชลมาติปนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลกดดันอยู่นานจนกระทั่งเวสต์แฮมแทบจะขาดห่วงแล้วก็มาได้ฟรีคิกที่สวยงามนะครับ สวยงามจริงครับลูกยิงของอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ออตอนนั้นเนี่ยพอพักครึ่งไปนะครับ หลังจากนั้นก็เวสต์แฮมเหมือนกับโดนต่อยแล้วหล่นก็ต้องรีบขึ้นมานะครับ แล้วช่วงเวลานั้นมันสาด ใส่เข้ามาเลยเพราะทดเวลาเจ็บพอสมควรนะครับทดเวลาเจ็บพอสมควร ครึ่งหลังเนี่ยต้องชมเดวิดมอยส์นะฮะเพราะว่าเขามองแล้วว่าเวสต์แฮมเนี่ย รับนานเกินไป พอมีโอกาสก็เริ่มที่จะแลกนะครับ เริ่มที่จะจะแลกแล้วก็พูดง่ายๆเอาวางการ์ดแล้วก็ ไหนลองต่อยกันหน่อยนะฮะลองต่อยกันแต่การ์ดของเวสต์แฮมถึงจะวางการ์ดแต่ก็ยังใส่ head guard อยู่ <laughs> ไม่ได้ถอดหน้ามามาต่อยเต็มที่นะครับ แล้วก็จังหวะที่ลิเวอร์พูลต่อบอลแล้วซาดิโอมาเน่น่าจะได้ประตูลูกนั้นไม่ได้นะครับจนกระทั่งประตูหนึ่งที่มันเป็นจุดที่สำคัญมากคือการเสียบอลในแดนกลางนะครับ แล้วทำให้นำมาซึ่งการเสียประตูที่สองของเกม ประตูนี้ถ้าใครไม่ค่อยได้ดูเวสต์แฮมนะครับ ผมจะบอกว่านะฮะจะขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า เวสต์แฮมเนี่ย ได้ประตูในลักษณะนี้บ่อยมากก็คือการการที่พวกเขามีกองกลางที่แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรง และการเข้าไปงวมนะแต่ว่าเรียกงวม เข้าไปงวมไปลุมยำกันเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไปเบียดอัดแล้วก็ไม่ฟาวเนี่ยและแงะออกมาได้ แล้วแงะออกมาเนี่ยคนที่แงะก็คือซูเซกกับเดคคันไรท์ซึ่งทั้งสองคนมีทักษะฟุตบอลที่ดีมากนะครับ พองัดออกมาแล้วมักจะไม่ได้งัดมั่วนะครับ แล้วจะมาเข้าทางของผู้เล่นทั้งสามคนที่จะสลับกันอยู่ข้างบนก็คือฟอร์นาวนะครับเบนราม่าแล้วก็จารัตโบเวน นี่คือลูกเก่งของพวกเขาแล้วก็สวนกลับมาจนได้ประตู ผมก็มองว่ามันมีอยู่สองจุดด้วยกันก็คือลูกนี้ทำไมไม่เตะ มิดฟิลด์ทำไมไม่หวดสกัด ให้มันล้มคว่ำขมำหงายกันนะครับรางวัลแฟร์เพย์ไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์ใดๆนะครับแล้วก็จนจนมาเสียลูกนี้ผม รู้สึกเสียดายนะครับสำหรับประตูนี้แล้วก็โดนยิงเนี่ย ลูกนั้นก็ จะบอกว่ารับยากไหมก็ยากจะบอกว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ยากอะไรเยอะนะฮะคือลูกนั้นอลิสันเบเกอร์น่าจะเซฟได้ดีกว่านี้นะแต่ว่าเราก็จังหวะแบบนั้นครับวิ่งสวนออกมาด้วยนะครับสวนแล้วโดนฟอร์นาวเนี่ยยิงเร็วนะครับแต่ถามว่ามันไม่ควรเสียตั้งแต่จากแดนกลางมากกว่าที่จะโทษผู้รักษาประตูนะครับ คือคือเราอาจจะมองว่าผู้รักษาประตูอาจจะรับควรจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่ากองกลางก็ควรจะเตะก่อนมานะครับไม่ควรที่จะวิ่งเอี่ยมประคองงามกันสวยเลยเพราะลูกนี้ลิเวอร์พูลเคยเสียมาแล้วในการเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อต้นฤดูกาลเกมเจอกับแมนซิตี้เนี่ยโดนแบร์นาโดเนี่ยลากหลอกแบบ ไม่น่าไม่น่าที่จะพลาดขนาดนั้นน่ะมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาโดนกาเบรียลเชซุสลากแล้วส่งให้ฟิลโฟเดนนะครับสำเร็จโทษเข้าไปนี่แหละนะครับมันคือจุดที่ที่น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายแทนเพราะนี่นี่คือคือพอประตู สองหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่ง ที่ตามมามันคือลูกทีเด็ดเป็นเป็นลูกซ้อมของเวสต์แฮมลูกนั้นจะโทษเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับก็ต้องโทษคนที่ ประกบและไม่ตามมานะครับแล้วเข้าหัวของโค้ชซูมามงคือหันมาอีกทีนึงก็ โดนโขกลูกมงเป็นลูกที่รับยากที่สุดนะครับลำดับเบอร์ต้นเลยนะมากกว่าลูกยิงอัดหนักลูกอะไรอีกนะครับลูกมงเนี่ยมันมันอ่านไม่เห็นนะครับจากศีรษะเนี่ยนะครับแล้วก็มันหันมาเจอลูกโขกมังเข้าไปขนาดนั้นนะครับก็เรียบร้อยสิครับอะไรจะไปเหลือนะครับแม้ว่าจะได้ประตู ตีไข่แตกขึ้นมาเป็นลูกแรกในฟุตบอลลีก ในรอบ สิบหก เดือนเลยนะครับของดิวอกโอริกี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้นะครับ เสียดายตรงที่ว่านาทีสุดท้ายลูกย้อนสอนของซาดิโอมาเน่เนี่ยมัน ไม่ตรงตะข่ายนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้เวสต์แฮมหนแรกในรอบ สิบเอ็ด เกมนะครับห้าปีนะครับห้าปีไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็แพ้นัดแรกของฤดูกาลแต่ผลมันก็คือหล่นมาที่สี่ตัวเลขนะฮะตัวเลขอันดับเนี่ยมันหล่นมาที่สี่แล้วก็ตามเชลซีนะฮะในตอนนี้อยู่สี่คะแนนนะครับแล้วก็เสียสถิติครับลิเวอร์พูลเสียสถิติไร้พ่ายนะครับหยุดไว้ที่ยี่สิบห้าเกมด้วยกันนะครับส่วนโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากที่ มีข่าวอะไรต่างๆมากมายตอนนี้ยิงไม่ได้บอดสนิทมาสามเกมติดต่อกันนะครับก็ต้องใช้เวลานะฮะโชคดีผมว่าระฆังช่วยลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่า เดวิดมอยคงไม่ชอบอะครับเดวิดมอยบอกโหผมอยากที่จะเตะต่อเพราะตอนนี้เนี่ย in form เหลือเกินนะครับสำหรับทางเวสต์แฮมนะครับผลสุดท้ายที่ที่ขุนค้อนเนี่ยทุบลิเวอร์พูลได้ปี สองพันสิบหก ตอนนั้นเนี่ยยังเล่นที่อัปตันพาร์คนะครับซึ่ง หรือว่าโบลินกราวซึ่งตอนนี้ทุบไปแล้วแล้วก็สร้างเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับในวันก่อนที่เวสต์แฮมจะปิดสนามเนี่ยประมาณสักสามวันผมได้ไปที่สนามอัปตันพาร์คนะครับก็ได้ไปซื้อของที่ระลึกต่างๆของโบลินกราวในการ ระลึกถึงนะฮะก่อนที่พวกเขานี่จะปิดสนามอย่างเป็นทางการแล้วก็มาใช้สิทธิ์ในการเช่าลอนดอนสเตเดียม เก้าสิบเก้า ปีนะครับชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ในการประมูลนะครับแล้วก็พวกเขาก็ตอนนี้สนามนั้นก็กลายเป็นอสังหาริมทรัพย์ไปแล้วเมื่อก่อนปลูกผักนะครับปลูกผักก่อนแล้วก็ปลูกสนามบอลนะฮะอยู่สนามบอลมาเป็นร้อยปีแล้วก็เปลี่ยนมาตอนนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าถามว่าลิเวอร์พูลแพ้ เสียหาย ขั้นไหนนะครับผมถือว่าเป็นการแพ้ที่แพ้คือแพ้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือการพ่ายแพ้ในครั้งนี้เนี่ยผมมองว่าข้อหนึ่งเยอร์เกน คล็อปก็จะได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับสำหรับการเล่น box to box ในฤดูกาลนี้ที่พยายามจะเปลี่ยนนะครับแต่ตอนนี้เมื่อสถานการณ์มันไม่ได้ผู้เล่นมันไม่พอหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะต้องมามาปรับจูนกันใหม่อีกนิดนึงนะครับสำหรับในกรณีนี้นะฮะของของลิเวอร์พูลนะครับแล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้เจ็บกันเยอะจังสองฤดูกาลนี้นะครับทีมแพทย์มันยังไงนะครับคนที่ปล่อยตัวไปแล้วก็อยู่ไปอยู่กับ เอฟ เอ เอาคนใหม่มามันใช้ได้ไหมอันนี้ก็ต้องคิดถึงการตรงนั้นด้วยนะครับหลายต่อหลายเรื่องเลยเป็นสิ่งที่เยอร์เกน คล็อปต้องไปขบคิดกันอีกเยอะเลยนะครับแล้วเส้นทางอีกยาวไกลนะครับเส้นทางยังอีกยาวไกลมากตอนนี้ผ่านมาสิบเอ็ดนัดด้วยกันนะครับก็ลุ้นกันต่อโชคดีครับอย่างที่บอกครับระฆังช่วยในช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ต้องดูกันต่อว่าหลังจากที่กลับมาแล้วฟาบินโญ เทียโก้ แล้วก็เฮนเดอร์สันซึ่งว่ากันว่าน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้จะฟิตพอและเล่นด้วยกันหรือเปล่าเคอร์ติสโจนจะกลับมาได้ แล้วก็เล่นได้ดีเหมือนเหมือนกับช่วงที่มาแทนฮาเวียร์เลียดใหม่ๆหรือไม่นะครับเพราะฟุตบอลบางขณะมันก็ต้องการคนที่มี speed การเล่นที่ดีนะครับและถ้าถามว่าคนที่จะพอที่จะ recover ในจุดเนี้ยเวลาที่เฮนโดขึ้นฟาบินโญขึ้นผมยังมองว่าเป็นเทียโกอาคันตาร่าหรือไม่ก็นาบีเกอิต้าคนใดคนหนึ่งนะครับแม้ว่าเกอิต้าเองจะถูกวิเคราะห์วิจารณ์ในเกมที่ไปเยือนแอตเลติโกว่าเนี่ยลากผ่านมาเนี่ยทำให้ ทีมเสียประตูแต่อย่าลืมนะครับว่าอย่างน้อยก็ยังลงมา recover ดีกว่าไม่ลงมาช่วยเกมรับนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณรถยนต์ซูซูกิที่สนับสนุนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดดิ่งกุ้งกิ้งไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็โฆษณามาก็อย่าข้ามนะขอบคุณครับสวัสดีครับปินปิน บีแหลมสิงห์ทีวี Presented by
Suzuki.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี